นะครับนักศึกษาชั่วโมงนี้นะครับเรามีพัดลมมาตัวหนึ่งนะครับ ของยี่ห้อฮาตารินะครับก็จะให้นักศึกษาเนี่ยอสละ มาซ่อม ตัวนี้มัน การเสียงมันตัวนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นนะฮะจะมีปุ่มกดนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเป็นกึ่งอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเนี่ย สามารถปรับได้นะครับตั้งเวลาปิดเปิดนะฮะ ปรับความเร็วได้นะครับอันนี้ปรับมุมสายมุมอะไรได้หมดนะตอนนี้เรามาดูนะครับมันไม่หมุน เสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กปุ๊บนะแล้วก็ไฟไม่เข้าด้วยนะครับเจ้าของบอกไฟไม่เข้ากดมาดูที่ กดสวิตช์เนี่ยไฟไม่เข้าเลย เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับนะครับตอนนี้ได้แกะ ฝาออกมาแล้วนะครับอันนี้นะมาดูนะครับเนี่ยนะ เนี่ยก็จะมีแล้วแผงวงจรอยู่นะครับก็คือเมื่อกี้เสียบสวิตช์ไปปุ๊บนะไฟมันไม่เข้า นะ แกะออกมาดูสินะครับเดี๋ยวจะให้นักศึกษาวัดนะครับกดลวดดูกดลวด พัดลมดูด้วยนะครับนะ จะให้ลองวัดดูนะครับนะ ก็แกะมาแล้วนะครับนะแกะออกมา มาดูครับมันจะมีฟิวส์นะครับมันจะมีเช็คอันดับแรกเช็คฟิวส์ก่อนเลย นะครับไอ้ตัวนี้ <coughs> นะครับตอนนี้ได้แกะออกมาแล้วนะครับนะฮะนี่นะครับบอร์ดมันนี้ บอร์ดมันนี้ เนี่ยพบบ่อยเลยนะครับก็คือแล้ว สวิตช์เนี่ยนะครับมันใช้ไปงานไปนานๆอย่างเงี้ยฝุ่นมันเยอะเนี่ย บางทีฝุ่นมันไปเข้าในสวิตช์เนี่ยบางทีนะติดมั่งไม่ติดมั่งเอาสเปรย์ฉีดก็หาย แล้วที่เคยเจออยู่ก็คือแล้วเนี่ยไอชุดเร่ง speed อ่ะเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เนี่ยมันจะใช้เป็น เป็น triac นะครับเป็น triac เสียบ่อยนะครับแล้วก็ฟิวขาด เป่า ปัดฝุ่นมา อันดับแรกก็คือนะเดี๋ยววัดสวิตช์ก่อนเลยนะ วัดฟิววัดสวิตช์ดูที่นะฟิวแต่ดูเบื้องต้นแล้ว ไม่ขาดนะครับ เราวัดนะครับวัดสวิตช์นะครับวัดสวิตช์น่ะจริงๆแหละมันจะต้องละ ใต้ปิ้นเนี่ยแกะดูใต้ปิ้นแต่นี่ครับจะได้เห็นชัดว่า เวลาถ่ายทำมันค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็ให้เด็กนะ แตะตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวตั้งมิเตอร์วัน1โอห์มก็แล้วกันนะครับ เธอแตะตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวนะปุ๊บนะ แตะแล้วนะครับค้างไว้ก่อนนะ เนี่ยวัดตรงนี้เลยนะครับนะวัดตรงนี้เลย เดี๋ยวก็จะกดนะครับเดี๋ยวกูจะกดนะดูมิเตอร์ ดูเข็มมิเตอร์นะครับนะกดนะครับ เนี่ย ไม่ขึ้นเลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวสเปรย์ล้างนะครับเอาเทียบอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะ
ตัวออฟ
ตัว off นะครับตัว off นะดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะกูกดนะ เนี่ยตัวนี้ขึ้นเนี่ย เห็นไหม แต่ on off ตัวนี้นะฮะสวิตช์เปิดตัวนี้ไม่ขึ้นเนี่ย สวิตช์มีทั้งหมด4ตัวนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นเลยเนี่ยนะเอาสเปรย์ฉีดน่าจะหายนะ4ตัวตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องนะฮะทำความสะอาดหมดเลย นี่ก็ไม่ค่อยขึ้นเนี่ยขึ้นมั่งไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวนี่ ตัวหนึ่งนะฮะ นี่ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสเปรย์ล้าง สเปรย์ล้างนะไม่งั้นก็คือนะถ้าสบายใจก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวจะมาล้างนะครับอันนี้ก่อนล้างเนี่ยเดี๋ยว ครูจะวัดไอ้ขดเราต้องวัดขดลวดก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
วัดขดลวดว่ามัน
ใช้ได้
ขดลวดมันใช้ได้ไหมโทโมฟิลมันขาดไหม นะครับเดี๋ยวจะให้นักศึกษาวัด ขดลวดนะครับนะว่ามันดีเสียยังไงนะครับนะนี่เราต้องหาแล้วนะนี่คือไฟเข้ามาเนี่ย ไฟเข้ามาเนี่ย 210 โวลต์นะครับ
AC สองสอง
นะ210 โวลต์แล้วก็มาหา นี่เป็น common อยู่แล้วนะครับนะ common นะฮะทีนี้เรามาวัดแต่ละขดละขด
ครับผม
แต่ละขดใช้ได้ไหมตั้งมิเตอร์อะคูณ 10คูณ10
60
โอห์มก็แล้วกันนะฮะ วัดขดหนึ่งนะครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนี่เข้าทางนี้ช้าๆนี่ที่ เบอร์หนึ่งเข้าทางประมาณนี้ อีกอันหนึ่ง เข้าทางก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับต่อมานะฮะนี่แสดงว่าขดลวดนี้ใช้ได้
ครับผม
ขดลวดใช้ได้แต่นี้เดี๋ยวเขาจะให้นะครับ คือ ถ้าเรามีตัวใหม่ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับแต่เราไม่มีแล้วก็สเปรย์ฉีดกันแล้วกัน เดี๋ยวสเปรย์มาฉีดกันแล้วกันนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะครับเราจะใช้นะครับสเปรย์สีฟ้า สเปรย์สีฟ้าเพราะไอ้พวกนี้มันจะนะฮะมันจะไม่มีคราบน้ำมัน แต่บางคนก็จะใช้โซเน็กนะครับโซเน็กอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็คือมันจะต้องนะฮะ
แต่เป็นน้ำมัน
โซเน็กมันจะกัดนะครับ มันจะกัดดีแต่ก็คือนะตรงนี้ มันมีพวกแผงวงจรอยู่นี่นะเพราะโซเน็กมันจะเป็นน้ำมัน แผงวงจรนี้เดี๋ยวมันจะไปนะ ทำให้วงจรอื่นรวน ฉีดเดี๋ยวจะบังที่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะ ฉีดฟึบทีเดียว ฟึบ มาบ่อยจังโทรศัพท์มันปิดได้ไหมเนี่ย แฟนโทรมาอยู่นั่นแหละ
ร้านโทรมา ร้านโทรมาจ้ะ
นะครับนะฉีดอีกทีนึงนะ แล้วก็กดนะครับกดไปอย่างนี้แล้วไปเรื่อยๆนะครับกดไปเรื่อยๆนะฮะ ฉีดทั้งหมดเลยแล้วก็ แล้วก็เธอก็กดเลย พี่นาดู กดไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็กดไปนะฮะ ตอนนี้นะครับได้นะครับใช้สเปรย์นะครับ ล้างแล้วนะครับอันนี้เวลากดนะฮะต้องกดนะฮะ กดย้ำหลายๆครั้งนะครับมันจะได้นะฮะคราบฝุ่นคราบอะไรจะได้ออก ลองวัดดูนะครับ วัดปุ่มสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้มันไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับค้างไว้ก่อนนะเนี่ยนะฮะวัดความตรงนี้เลย เดี๋ยวก็จะกดนะครับดูเข็มมิเตอร์นะ นี่ เห็นไหม เนี่ย ใช้ได้แล้ว คือถ้ามันไม่ดีหรือไงก็เปลี่ยนไปเลยนะครับนะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับนะแต่ช่างส่วนมากนะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับนะช่างเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเขาจะซ่อม ตัวนี้นะ เวลาวัดต้องจิกนี่แน่นๆต้องทำให้มันแน่นๆนะครับจิกใช้ สายวัดเนี่ยจิ้มให้มันแน่นๆ นี่ มิเตอร์ ตัวหนึ่งนะครับ ซูมหน่อยนะนี่ นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ทำความสะอาดหมดเลยนะทั้งหมด4ตัวเลยนะ เนี่ย อันนี้นะฮะ บางทีใช้สเปรย์สีฟ้าเนี่ยมันดีกว่าโซนิก ดีกว่าโซนิกหน่อยนี่ก็คือนะฮะสเปรย์สีฟ้าเนี่ยนะมันจะไม่ทำมาแล้ว มันไม่ทำปฏิกิริยากับไอ้พวกแผงวงจรนี้
อุปกรณ์
อุปกรณ์แผงวงจรนี้แต่โซนิกนะครับแต่โซนิกก็คือการ กัดก่อนหรือการ ทำความสะอาดมันจะเร็วกว่านะครับเร็วกว่าสีฟ้า
ข้อเสียคือ
เร็วกว่าสีฟ้าแต่ข้อเสียคือมันเป็นน้ำมันนะเราต้องมาล้างแผ่นพิมพ์อีกทีหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับนะฮะ ใครถนัดด้านไหนนะครับนะ ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้เราเสียบปลั๊กลองดูเลยนะ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กลองดูนะครับตอนนี้นะฮะได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับยังไม่ได้ประกอบเข้าเครื่องนะครับ ตอนนี้นะที่เราทำความสะอาดนะใช้สเปรย์ฉีด ล้างนะครับนะ สวิตช์นี่นะครับนะที่เขียนว่า on off เนี่ย on standby ตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้นักศึกษาเปิดกดสวิตช์ปึ๊บ นี่มาแล้วนะฮะเนี่ยไฟมาแล้ว ลมก็แล้วฮะ ลงละ นะครับนักศึกษานะครับตัวนี้นะครับนะนักเรียนได้ประกอบนะครับ ตัวเครื่องเลยนะครับพัดลมที่นะครับสวิตช์กดนะครับมันไม่ค่อยดีนะครับเราใช้สเปรย์ล้างนะครับสเปรย์ล้าง contact นะครับล้างสวิตช์ ฉีดแล้วก็กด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 นะแล้วก็วัดดูครับตอนนี้มันใช้ได้แล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับเปิดดูนะฮะนี่จะเป็นปุ่มกดต่างๆนะครับ4ปุ่มที่เราทำความสะอาดไป เนี่ยนะครับทำงานแล้วนะครับนี่นะฮะ อันนี้นะ เราเร่งนะเร่ง speed ดิ นี่ นี่นะครับ อันนี้นะฮะ กดปุ่มอื่นดินะครับ off เนี่ยนะฮะ on ตอนนี้นะครับนะปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะนี่ก็คือปุ่มเราทำงานเสร็จแล้วใช้ได้ละ ก็คือละ นะการหมุนของพัดลมเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงค้างตืดนะคือเหมือนไม่มีแรงสตาร์ทนะครับเนี่ย ไม่มีแรงสตาร์ท นักศึกษาก็ได้แกะมาแล้วนะนักศึกษาแกะมาแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีอีกนะครับนะ สีตัวนี้นะครับสี cap ตัวนี้นะฮะ เราจะเปลี่ยนดูนะครับนะก็คือเหมือนมันไม่มีแรงอ่ะ 1.5 ไมโครฟาราดนะครับนะเสียงดังเนี่ย นะพอเปลี่ยนสีดูนะครับนะ เปิดตัวกระจุดูนะฮะทีเสียงมันค้างๆอยู่ดังตืดๆอยู่ นะแล้วเปลี่ยนสีไม่หายก็ต้องนะ เช็คดูบูทอีกทีหนึ่ง นะบูทนะครับบูทหน้าบูทหลังนะนี่เนี่ยเสียงมันดังนะดังน่ารำคาญอ่ะ ตืดนะแล้วลองเปลี่ยนสีดูนะ เนี่ยดังนะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีดูนะฮะ นี่นะ ได้ถอดนะครับสีตัวเก่านะครับสีของมันเนี่ย 1.5 ไมโครฟาราด400 โวลต์เนี่ย ก็ถอดเปลี่ยนออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนก็คือเราก็ใส่นะฮะสี 1.5 ไมโครฟาราดกัน อันนี้นะครับ400 โวลต์ไม่มีนะครับผมไม่มีผมก็ใส่ 350 โวลต์นะครับก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้ามี 400 โวลต์ใส่ 400 โวลต์ดีกว่านะครับที่ 350 โวลต์ มันไม่มี มีเลยก็ ตัวนี้นะครับนะ2ไมโครฟาราด นะ400 โวลต์นะครับใส่ไปก็คือละมันก็จะมากกว่า 0.5 ก็อาจจะทำให้ พัดลมเนี่ยจะหมุนเร็วกว่าเดิมนะครับแต่หมุนเร็วกว่าเดิมก็ มันไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่ เพราะหมุนเร็วมากแหละบูทก็ยังติดเร็วมากกว่านั้น นี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับแทนไปแล้วนะฮะ สวิตช์ นี่นะฮะ นิ่มเลยเนี่ยนะ ไม่มีเสียงเลย ก็สรุปแล้วก็ สีตัวนี้นะครับหน้าความจุมันนะมันใช้งานมานานแล้วค่าความจุมันเสื่อมลงแล้วนะครับ อาจจะต่ำกว่า 1.5 ไมโครฟาราดเนี้ยมันไม่มีแรงสตาร์ท นี่นะตัวเก่าอยู่นี้ นี่นะฮะ นะครับหมุนนิ่มเลย เราปรับอีกนะครับ นี่ จากแรงของอีกนะครับเมื่อกี้มันค้าง เบอร์ 3นี่ สรุปแล้วเครื่องนี้ก็นะฮะ ทำความสะอาดนะแผงวงจรตัวนี้นะปุ่มกดแล้วก็ เปลี่ยนตัวเก็บประจุ พัดลมตัวนี้นะครับนะครูก็เอาไว้แค่นี้นะครับนะ นักศึกษาคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน